มาดูงานคันนี้กันหน่อยนะครับเนาะมาดูงานคันนี้กันหน่อย คันนี้นะครับ Toyota Revo สี่คูณสี่ นะครับ คันนี้มาด้วยปัญหา ไมล์ความเร็วที่หน้าจอเรือนไมล์เพี้ยนนะครับ ไม่ มันไม่นิ่งอะครับ แล้วก็มีไฟ เอ บี เอส โชว์เนาะ คันนี้นะครับ ตอนเช้าผมเอาเครื่องสแกนอ่านเนาะ มันบอกว่าสัญญาณ เอ บี เอส ที่ลูกปืนล้อหลังขวานะครับ หลังขวามีปัญหานะครับ ผมก็ทำการตรวจเช็คถอดออกมา ปรากฏว่าลูกปืนล้อมันแตกนะครับ ลูกปืนล้อมันแตก พอลูกปืนล้อแตกเนี่ย ทำให้เซ็นเซอร์แถบแม่เหล็กตรงนี้มันสกปรกนะครับ พอสกปรกปุ๊บมันอ่านเพี้ยน ล้ออื่นอ่ะ สมมุติว่า เอ บี เอส มันขึ้นห้าสิบนะครับ หลังขวามันจะขึ้นแค่สามสิบกว่า อันเนี้ย พอกล่อง อี ซี ยู มันตรวจจับได้นะครับ กล่อง เอ บี เอส มันตรวจจับได้ว่าล้อหลังขวาเนี่ยมันมันเหมือนมันหมุนช้าไปหมุนเร็วไป มันก็ตรวจจับได้ว่ามันก็เลยโชว์ขึ้นมานะครับ เพราะว่าความเร็วสองสี่ล้อมันไม่เท่ากันเนาะ คันนี้นะครับก็งานง่ายๆ ไม่มีอะไรนะครับ เปลี่ยนลูกปืนล้อหลังนะครับ Revo สี่คูณสี่คันนี้แต่คันนี้ถอดมาเพลาไม่ดีนะครับ เพลาไม่ดี ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับเพลาใหม่แท้นะครับ เบิกเส้นหนึ่งเจ็ดพันนะครับ เส้นนี้ ก็ลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนะครับ ขอเปลี่ยนลูกปืนล้อกลับไปใช้งานก่อนสักพักเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้ผมก็แจ้งลูกค้าไว้นะครับเนาะว่าถ้ามีปัญหารอบหน้าอีกก็ต้องเปลี่ยนเพลาด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะครับผ้าเบรกก็เริ่มบางละนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะเปลี่ยนเนาะ ซีลเพลาตัวในนะครับซีลปากเพลา รีโวนะครับเปลี่ยนยากนิดนึงนะครับ แต่ก็เปลี่ยนได้มันเป็นซีลปลอกเหล็กนะครับ เวลาตีก็ต้อง มือนิ่งๆหน่อยนะครับ ก็ตีเข้าได้ปกติครับไม่ได้มีอะไรคันนี้นะครับ คันนี้นะครับก็งานก็จะประมาณนี้งานง่าย ๆ ไม่ได้มีอะไรนะครับเนาะก็เปลี่ยนลูกปืนล้อเปลี่ยนซีลเพลาไปนะครับ คันนี้ก็จะประมาณนี้ครับกับ Toyota Revo สี่คูณสี่ ไฟ เอ บี เอส โชว์ไมล์ความเร็วเพี้ยนนะครับ ก็สรุปว่าลูกปืนล้อแตกนะครับ บางคลิปอะผมก็บอกแล้วนะว่าอะไรเสีย แต่คนก็มาคอมเมนต์อยู่ว่าทำไมไม่บอกของเสียเอาก็บอกอยู่นี่ไง แสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูคลิปหรือว่าดูไม่จบนะครับ ก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าอะไรเสียเนาะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปประกอบเพลาคืนที่ก่อนครับผม